<coughs> ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟกอดออฟเวียทุกคนด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits เวอร์ชันข้าวเจ้านะครับ ซึ่งข้าวเจ้าเนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ของช่องผมนะครับผมซึ่งเป็นโจรนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ข้าวเจ้าจะทำอะไรบ้าง วันนี้ขอไม่ spoil ไปดูคลิปกันเลยครับผม let's go ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยทำการฟาร์มถึงเกาะสกายเปียไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสองร้อยสี่สิบสี่ แล้ว ก็ได้เวลามาฟาร์มในส่วนของเกาะโคลอสเซียมบ้าง ซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะฟาร์มเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้าตัวโทเก้าเลยเออนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปฟาร์มเนี่ยก็ได้เห็นคนคนหนึงกำลังยืน เอ เอฟ เค หลังจากนั้นก็ขอไปสั่งสอนซะหน่อย เอ เอฟ เค นักหรอ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ปลดล็อกในส่วนของเรืออันใหม่ให้ผมคือเรือในส่วนของเรือ Blitz Pirate หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยแล้วเขาก็เกิดมาครับทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยพยายามจะล้าในส่วนของ monster ที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ แต่เขาเนี่ยล้าไม่ได้เพราะว่าผลพาเนี่ย skill เขาเนี่ยยังไม่แรงพอครับทุกคน และหลังจากที่ผมกำจัดมันเสร็จเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยมาแย่งมันทำไมอะไรประมาณนั้น ผมก็บอกอะไรว่ากูฟาร์มคนเดียวมาตั้งนานอย่างวะเนี่ย และในขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีเนี่ยผมก็พบว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันกลับจะมาเปิด พี วี พี ครับทุกคน ซึ่งมันก็จะมาสู้ผมแน่นอน แต่ผมเนี่ยรู้ทันก็เลยหลบ skill มาได้แล้วก็สวนไปเรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวย และก็แน่นอนครับไปอย่างที่ทุกคนคิดหลังจากมันเปิด พี วี พี มา โดยผมเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยทุกคน แม่งเอาผลพระมาระเบิดพลังใส่ผม นัดเดียวกูแตก หลังจากนั้นก็ทำการสวนคืนสิครับ โป๊ะเรียบร้อยไปดิครับผม หลังจากนั้นผมก็ทำการไล่ฆ่ามันทั้งวี่ทั้งวันเลยครับ จังหวะนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยให้มาสู้กันในโคลอสเซียม ซึ่งผมก็มาสู้ในโคลอสเซียมตามที่เขาบอกแล้ว แล้วมาดูกันว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะครับทุกคน ซึ่งดูดิครับ เขาก็ทำการวิ่งหนีผมครับทุกคน แล้วพอวิ่งหนีเสร็จเนี่ยเขาก็ทำการรีตัวครับ และเสร็จแล้วเนี่ยก็มาบอกผมเนี่ยว่าผมเนี่ยเป็น runner หรือว่าวิ่งหนีมันก็งงไปดิครับเป็น runner อะไรวะ หลังจากที่ปวดหัวจากไอตัวนี้มาเนี่ยผมก็ทำการมาฟาร์มครับทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยผมเนี่ยถึงเวลาที่ผมเนี่ยต้องเปลี่ยน quest ฟาร์มแล้วทุกคน ซึ่ง quest ที่ผมจะไปฟาร์มต่อไปคือในส่วนของเจ้า Gladiator นั่นเอง หรือว่านักรบนั่นเองทุกคน หลังจากนั้นก็ทำการฟาร์มอย่างสบายใจไปดิครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีใครมายุ่งกับผมเลยทุกคน เออ ก็เป็นนะว่าเป็นโชคดีของผมแล้วกันที่มันไม่มีใครมาสู้กับผมแล้วนะ เออ กว่าจะหาที่ฟาร์มสงบสงบได้ และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมฟาร์มไประยะหนึ่งเนี่ยทุกคน ผมก็คิดว่าถ้าเราจะใช้ดาบลากมอนแต่ละตัวมาเนี่ยคงเสีย stamina น่าดู หลังจากนั้นก็กลับไปที่เกาะกลางแล้วก็ทำการไปซื้อ slingshot หรือว่าในส่วนของหนังสติ๊กเนี่ยกับพ่อค้าที่มีหัวสีฟ้าทนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ในส่วนของหนังสติ๊กมาครับนี่ก็เป็นหนังสติ๊กที่ผมได้มาครับทุกคน ซึ่งก็บอกเลยว่ายิงรัวพอสมควร หลังจากนั้นเนี่ยก็มาหาในส่วนของเจ้าซันตาคลอสครับและผมก็สังเกตว่าตอนนี้ผมมี candy อยู่หกร้อยแปดสิบแปด ก็ได้ทำการแลกในส่วนของหมวกซันต้าเลยครับผมนี่ห้าร้อย candy ก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองกดใช้ดูซึ่งก็สังเกตว่ามันเพิ่มเลือดกับเพิ่ม energy ของผมเนี่ยหรือว่า stamina ผมเนี่ยเยอะมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเอา candy ที่เหลือเนี่ยไปซื้อในส่วนของ EXP คูณสองครับทุกคน และผมก็เพิ่งรู้ครับว่าพลังของโบซันต้าเนี่ยก็คือในส่วนของถ้าเราใช้อะไรในการโจมตีเนี่ยมันจะ boost damage ให้เราหมดเลยครับอย่างเช่นดาบผมเนี่ยถ้าไม่ใส่หมวก damage สามร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ถ้าใส่หมวกซันต้าเนี่ย damage ประมาณ สี่ร้อย กว่าเลยครับทุกคน และหลังจากที่ผมฟาร์มจนเบื่อเนี่ยตอนนี้ผมก็กลับไปที่เกาะลิงแล้วก็ไปหาคุณลุงสุ่มผลครับหลังจากนั้นก็ทำการสุ่มผลมาเลย ซึ่งผลที่ผมได้ก็คือผล สปริงถ้าใครอยากได้ก็มาเอาตรงนี้แล้วกันนะทิ้งไว้ตรงนี้แหละหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการไปที่เกาะต่อไปครับก็คือในส่วนของเจ้าเกาะลาวาหรือว่าเกาะแมกมานั่นเองหลังจากนั้นก็ทำการมาฟาร์มเจ้าพวกทหารพวกนี้ครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าการฟาร์มเจ้าทหารพวกนี้เนี่ยยากมากครับเพราะมันเนี่ยตีผมเข้าด้วยความที่มันใส่อาคีครับและก็แน่นอนครับหลังจากนั้นก็มีคนมารังแกผมอีกเช่นเคยหลังจากนั้นเนี่ยพอผมจะสวนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมสู้มันไม่ได้ครับก็เลยมารีบฟาร์มต่อดีกว่าหลังจากที่ผมเลเวลครบสามร้อยห้าสิบปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ทำการไปฟาร์มกับในส่วนของเจ้าบอสอาคาอินุครับหลังจากนั้นก็ทำการสั่งสอนไปเลยครับแต่รอบนี้เนี่ยมีเพื่อนมาช่วยนะครับทุกคนก็ทำการสู้ไปเลยครับ หลังจากที่สู้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการได้ในส่วนของ candy แล้วก็หัวแล้วก็เลเวลที่เพิ่มมาอีกค่อนข้างเยอะครับหลังจากนั้นก็ทำการฟาร์มเจ้าอาคาอินุไปเรื่อยๆเลยครับเอ้ามาฆ่ากูทำไมวะเนี่ย ก็ทำการฆ่าอาคาอินุไปเรื่อยจนเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กันซึ่งผมได้ทำการซื้อเรือที่แพงที่สุดของร้านมาเลยหลังจากก็เดินทางกันครับทุกคนแล้วก็จะเดินทางไปไหนล่ะครับก็เดินทางไปขายของไงครับทุกคน
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บอาร์คช็อปไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆและนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วยก็อย่าลืมมาใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชินบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผลแล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้นเฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ดูโฆษณาผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการไปเช็คผลปีศาจว่ามีผลอะไรขายบ้างพอมีผลน่าสนใจผมก็ทำการไปสุ่มเผ่าครับทุกคนด้วย candy ที่ผมเหลืออยู่ซึ่งเผ่าที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือในส่วนของเผ่ามิงนั่นเองซึ่งก็เผ่ามิงเนี่ยก็ทำการสุ่มได้ในทันทีครับนี่สมพรปากจริงซึ่งความสามารถพิเศษของเผ่ามิงก็คือมันจะวิ่งเร็วแล้วก็ dash ไกลขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการบินกลับไปที่เกาะลิงแล้วก็ไปหาคุณลุงสุ่มผลเพื่อที่จะสุ่มผลปีศาจครับซึ่งผลต่อไปที่ผมจะได้ก็คือในส่วนของเจ้าผลบาเลียครับทุกคนซึ่งก็แน่นอนครับผมเนี่ยไม่อยากใช้แน่นอนเพราะมันไม่ใช่สายโลเกียก็ทิ้งไว้เผื่อใครอยากได้แล้วก็ผมขอสารภาพอย่างนี้คือผมเนี่ยเผลอหลับครับ และก็แน่นอนครับเผลอหลับอีกทีเนี่ยก็ตื่นมาปุ๊บก็รีบมาดูผลเลยว่าผลอะไรขายบ้างตอนนี้พอไม่มีผลน่าสนใจก็กลับไปที่คุณลุงอีกเช่นเคยครับกลับไปหาคุณลุงแล้วก็ทำการสุ่มผลอีกเช่นเคยครับว่าจะได้ผลอะไรซึ่งผลเนี้ยผมได้ในส่วนของผลช็อปครับทุกคนซึ่งก็ drop ไว้ผู้เล่นใหม่นะครับเพราะผลช็อปเนี่ยถือว่าเป็นผลที่ดีมากๆนะครับนั้นก็ drop ไปให้ผู้เล่นใหม่ละกันหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการไปฟาร์มที่เกาะต่อไปครับซึ่งเกาะต่อไปที่ผมจะไปเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้าเกาะนางเงือกพอมาถึงเนี่ยก็ทำการกระโดดไปที่วงน้ำวนเลยครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาถึงในส่วนของ Underwater City หรือว่าในส่วนของว่าเมืองใต้น้ำนั่นเองหลังจากนั้นก็ทำการฟาร์มพวก Fishman อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับและหลังจากที่ฟาร์มเจ้าพวกนี้จนเบื่อเนี่ยก็ไปฟาร์มในส่วนของ quest ต่อไปคือ Fishman Commander ครับทุกคนแล้วก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆแหละครับหลังจากที่ฟาร์มจนเบื่อเนี่ยผมก็ได้กลับมาที่เกาะกลางครับซึ่งคราวนี้เนี่ยผมมากดในส่วนของเจ้า EXP คูณสองครับก็มีเท่าไหร่ก็กดให้หมดนั่นแหละ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการรับ quest แล้วก็ไปตีบอส Sharkman ครับทุกคนหลังจากนั้นก็ขอ fight สักหน่อยละกันแล้วก็มาดูการต่อสู้ผมกับบอสกันเลยครับว่าใครจะชนะครับทุกคน แต่ก็แน่นอนว่าเป็นผมที่ชนะไงครับทุกคนเออแทบไม่ต้องสืบหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการจัดการไปรัวๆเลยครับทุกคนก็ทำการฟาร์มไปเลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสี่ร้อยห้าสิบหกแล้วครับทุกคนก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเกาะนะครับแต่ผมเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเกาะทุกคนรีบกลับไปที่ในส่วนของวงน้ำวนก่อนเพื่อที่จะขึ้นไปในส่วนของเมืองข้างบนครับทุกคน ซึ่งพอผมขึ้นมาด้านบนเนี่ยผมก็ไม่อยากให้คลิปเนี่ยจะฟาร์มเร็วเกินครับผมก็เลยไปที่ในส่วนของเกาะที่ไม่เคยไปเลยก็คือในส่วนของเกาะอิมเพลดาวนั่นเองหลังจากที่มาปุ๊บเนี่ยก็จะมาตีโดฟาครับแต่โดฟาเนี่ยมันนั้นไม่อยู่ครับก็เลยตีลูกกระจอกมันไปแทนครับทุกคนหลังจากนั้นก็ทำการตีลูกกระจอกไปเลยครับผม และหลังจากที่ตีลูกกระจอกมันเสร็จเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาตีลูกกระจอกมันอีกตัวนึงครับก็ทำการฆ่าแบบง่ายดายเลยครับผมด้วยวิชาสามดาวของผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการหาเซิร์ฟจนเจอโดฟาครับหลังจากก็ fight กับโดฟาเลยครับซึ่งบอกว่าการสู้กับโดฟามิงโก้เนี่ยโคตร easy เลยครับทุกคนเพราะว่ามันเนี่ย ตีเบาไม่ใช่มันตีเบาหรอกผมเนี่ยตีแรงครับทุกคนก็ทำการข้ามไปชิวๆเลยครับผม พอฆ่าตัวแรกเนี่ยมันก็ไม่ยอม drop ในส่วนของ Pink Coat ให้ผมครับทุกคนก็เลยต้องไปหาเซิร์ฟเพื่อจะตีโดฟาตัวต่อไปครับซึ่งผมก็หาไม่นานครับก็เจอเซิร์ฟที่มีโดฟาเกิดหลังจากนั้นก็ทำการตีไปเรื่อยๆครับและในที่สุดเนี่ยหลังจากที่ผมตีมันหลายรอบแล้วเนี่ยมันก็ยอม drop ในส่วนของเจ้า Pink Coat หรือว่าผ้าคลุมของมันให้ผมสักทีครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของในส่วนของเจ้า Pink Coat ครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยผมพยายามจะฟาร์มไม่เร็วแล้วนะครับแต่อันนี้มันคือไม่เร็วของผมนะทุกคนผมพยายามดึงให้มันช้าๆนะถ้าใครที่อยากให้มี อี พี ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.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  I have C P U.
I have C P U.
ฝากไว้ด้วยครับกับ iHAVECPU ครับ
ก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากได้คอมเทพๆจัดสเปคคอมดีๆเดี๋ยวก็อย่าลืมไปที่ร้าน iHAVECPU นะครับลิงก์เพจใต้คลิปลิงก์เว็บใต้คลิปเลย